ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ข่าวเบิร์นขายทำหุ้นตก เผยเกลเซอร์ยังไม่ล้มแผนขายแมนยูตระกูลเกลเซอร์กลุ่มทุนเจ้าของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังไม่ได้ล้มเลิกความคิดที่จะขายทีมตามที่มีข่าวลือก่อนหน้านี้แต่อย่างใด ตามรายงานของเดลิเมลสื่อของเมืองผู้ดี กลุ่มนักธุรกิจจากแดนลุงแซมประกาศไปเมื่อช่วงเดือนพฤศจิกายนปีก่อนว่า พวกเขาพร้อมรับฟังข้อเสนอจากทุกกลุ่มทุนที่อยากลงทุนกับทีม ซึ่งนั่นรวมถึงการขายทีมด้วยโดยที่เซอร์จิมแรดคลิฟกับชีคจัสตินบินฮามัดอัลธานีคือ2คนที่แสดงความต้องการที่จะเทคโอเวอร์ทีมจนยื่นข้อเสนอไปแล้วหลายครั้ง อย่างไรก็ตามจนถึงตอนนี้เรื่องดังกล่าวยังไม่ได้ข้อสรุปเสียทีและไม่กี่วันก่อนมีข่าวลือว่าตระกูลเกลเซอร์ตัดสินใจที่จะพักการขายทีมไปแล้วซึ่งนั่นทำให้เรดอาร์มี่เดือดดาลกันสุดๆเพราะพวกเขาไม่ชอบตระกูลเกลเซอร์มานานและต้องการเห็นความเปลี่ยนแปลงในเบื้องบนของสโมสร ถึงกระนั้นเดลิเมลระบุว่าทั้งสองนักธุรกิจที่อยากเทคโอเวอร์แมนยูไนเต็ดไม่ได้รับการแจ้งเลยว่ามันมีการยกเลิกการขายแล้วแถมเสริมว่าการเจรจาระหว่างทุกฝ่ายยังคงเดินหน้าอยู่โดยตอนนี้พวกเขากำลังหาช่องทางที่จะทำข้อตกลงร่วมกันให้ได้ภายหลังทั้งเซอร์จิมและชีคยัสซิมยื่นข้อเสนอเข้าไปที่ราว 5,000 ล้านปอนด์แต่ยังน้อยกว่าที่ตระกูลเกลเซอร์ต้องการ ทั้งนี้ข่าวลือเรื่องที่ตระกูลเกลเซอร์ยกเลิกการขายทีมเมื่อก่อนหน้านี้นั้นส่งผลกับหุ้นของแมนยูไนเต็ดอย่างมากเพราะในช่วงหนึ่งราคาหุ้นของพวกเขาในตลาดหุ้นนิวยอร์กลดฮวบถึง 21% ก่อนที่จะกระเตื้องขึ้นมาบ้างแต่ก็ยังปิดตลาดโดยที่ราคาหุ้นมันลดจากตอนเปิดตลาดถึง 18% ทำให้นี่นับเป็นราคาหุ้นที่ลดลงภายใน1วันมากที่สุดนับตั้งแต่ที่พวกเขาเปิดขายหุ้นโดยมันทำให้มูลค่าทางการตลาดของสโมสรลดลงถึง550ล้านปอนด์ตามไปด้วย รอมานานโซฟิยานอัมราบัตสุดตื้นตันได้ซบแมนยูโซฟิยานอัมราบัตกองกลางคนใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกล่าวว่ารู้สึกดีใจเป็นอย่างมากที่ได้มาอยู่กับปีศาจแดงเพราะใฝ่ฝันที่จะได้เล่นให้กับทีมมานานแล้ว อัมราบัตเริ่มกลายเป็นที่จับตามองของหลายคนจากการที่ทำผลงานได้ยอดเยี่ยมกับทีมชาติโมร็อกโกในศึกฟุตบอลโลก 2022 โดยที่แมนยูไนเต็ดตามล่าตัวเขาอย่างหนักในช่วงหลายวันที่ผ่านมาก่อนจะประสบความสำเร็จด้วยการทำดีลแบบยืมตัวพร้อมกับมีออปชั่นซื้อขาด แข่งวัย 27 ปีกล่าวผ่านอินสตาแกรมเครือข่ายสังคมออนไลน์ยอดฮิตว่าผมรู้สึกเป็นเกียรติและภาคภูมิใจอย่างมากที่ได้มาอยู่กับสโมสรที่ยิ่งใหญ่แห่งนี้ได้มาอยู่กับสโมสรที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์และอารมณ์ร่วมอย่างมากมันเป็นความฝันของผมที่จะได้เล่นให้กับเสื้อตัวนี้ผมจะทำทุกทางเพื่อตราสโมสรนี้ ผมรอไม่ไหวแล้วที่จะได้ก้าวเท้าลงไปในพื้นสนามของโรงละครแห่งความฝันซึ่งเป็นบ้านหลังใหม่ของผมผมขอขอบคุณแฟนบอลทุกคนสำหรับการต้อนรับที่แสนอบอุ่น ทำให้นี่เป็นฤดูกาลที่น่าจดจำกันเถอะ @Manchester United ทำตามหัวใจเอเย่นเผยบังบัตรปัดทุกทีมเพื่อจอยผี มามูดเอลบุสตาตีเอเย่นของโซฟิยานอัมราบัตเปิดเผยว่านักเตะในความดูแลของเขาปฏิเสธทุกสโมสรเพื่อย้ายเข้าร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตามความฝัน กองกลางชาวโมร็อกโกย้ายจากฟิออเรนติน่าเข้าร่วมทีมแมนยูไนเต็ดในวัน deadline ตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมาโดยสัญญายืมตัวมูลค่า 10 ล้านยูโรพร้อมออปชั่นซื้อขาด 25 ล้านยูโร นายมีความฝันจะเล่นภายใต้แสงไฟในโรงละครแห่งความฝันเอลบุสตาตีเผยผ่านอินสตาแกรม นายมอบความไว้วางใจให้ฉันเพื่อทำให้ความฝันนี้เป็นจริงและเป็นเวลา 15 ปีที่เราร่วมเดินทางด้วยกันซึ่งได้เห็นนายเติบโตจากเด็กหนุ่มที่มีพรสวรรค์ซึ่งยังดิบและความหลงใหลในฟุตบอลสู่ชายที่นายเป็นในทุกวันนี้ผู้เล่นระดับโลกหลังจากแสดงผลงานในฟุตบอลโลกซึ่งเป็นเวทีที่ใหญ่ที่สุดคนทั้งโลกต่างพูดชื่อของนายพวกเขาทุกคนได้เห็นสิ่งที่ฉันรู้มาโดยตลอดพรสวรรค์ของนายไม่อาจปฏิเสธได้ ความเชื่อของฉันในตัวนายไม่เคยเปลี่ยนแปลงและแม้ว่า3 เดือนที่ผ่านมาจะยากลำบากด้วยอุปสรรคมากมายแต่นายปฏิเสธทุกสโมสรที่ติดต่อเข้ามาเพราะนายมีความเชื่อว่าความฝันของนายจะเป็นจริงสโมสรเดียวเท่านั้น เราทำมันสำเร็จแล้วน้องชายสัญญาที่สัญญาไว้ความฝันเป็นจริงโรงละครแห่งความฝันกำลังรออยู่ขอบคุณพระเจ้า ทางนี้อัมราบัตมีลุ้นประเดิมสนามให้กับแมนยูไนเต็ดในเกมพบไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนวันที่ 16 กันยายนนี้ที่โอลด์แทฟฟอร์ด เดอะเทเลกราฟสื่อดังจากแดนผู้ดีรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดฉากเจรจาเกี่ยวกับสัญญาฉบับใหม่ระยะยาวของอารอน วาน-บิสซาก้าหลังจากพัฒนาฟอร์มการเล่นดีขึ้นเรื่อยๆภายใต้การคุมทีมของเอริค เทน ฮาก ปัจจุบันฟูลแบ็กวัย 25 ปีเหลือสัญญาเพียงปีเดียวเท่านั้นหลังถูกเซ็นสัญญามาจากคริสตัลพาเลซเมื่อปี 2019 โดยสโมสรยังมีออปชั่นในการขยายเพิ่มออกไปอีกปี วาน-บิสซาก้าตกเป็นข่าวย้ายทีมตลอดและเชื่อว่าไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของเทนฮากแต่จากนั้นเขาพัฒนาตัวเองจนก้าวมาเป็นกำลังสำคัญของเฮดโค้ชชาวดัตช์ ฤดูกาลนี้วาน-บิสซาก้าทำแอสซิสต์แรกให้ปีศาจแดงในเกมที่เอาชนะวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์และเขาออกสตาร์ทเป็นตัวจริงทั้ง 4 เกมจนถึงตอนนี้ เขายึดตำแหน่งแบ็คขวาตัวจริงก่อนหน้าดิโก้ดาโลเป็นที่เรียบร้อยโดยรายหลังถูกจับไปเล่นแบ็คซ้ายชั่วคราวทดแทนลุค ชอว์และไทเลอร์มาเลเซียซึ่งได้รับบาดเจ็บ สำหรับวาน-บิสซาก้าลงสนามให้กับแมนยูไนเต็ดทั้งสิ้น 164 เกมรวมทุกรายการทำไป 2 ประตูและ 12 แอสซิสต์ พอสโคยกให้คาเซมิโร่เป็นนักเตะแมนยูไนเต็ดในชุดปัจจุบันที่ดีพออยู่ในทีมปีศาจแดงยุคของตนสโคถือเป็นตำนานของแมนยูไนเต็ดซึ่งเขาคว้าแชมเปี้ยนลีกมากถึง 11 สมัยตลอดการค้าแข้งในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ด 20 ปี เขาเป็นส่วนสำคัญของทีมชุดคว้าทริปเปิลแชมป์ของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันในฤดูกาล 1998-1999 อดีตดาวเตะทีมชาติอังกฤษผ่านการร่วมงานกับเหล่านักเตะระดับโลกทั้งคริสเตียโน โรนัลโด เวน รูนี่ รอย คีน แรน กิกส์ รวมถึงเดวิด เบคแฮม เมื่อถามว่านักเตะในทีมปัจจุบันคนไหนที่พอจะอยู่ในขุมกำลังในยุคของเขาบ้าง สโคแสดงความเห็นผ่านช่อง 5 ของริโอเฟอร์ดินานด์ว่ามันยากเพราะว่ายุคเรามีขุมกำลังที่ดีมากๆ แต่คุณอาจนึกถึงคาซิเมโร่เมื่อเขาเข้ามาสู่ทีมนี้ปีที่แล้วเขาสร้างความแตกต่างอย่างมาก ประสบการณ์ที่เขามีจากเรอัลมาดริดการคว้าแชมป์ครั้งแล้วครั้งเล่ากับยอดทีม ผมไม่รู้ว่านักเตะบางคนในชุดนี้จะเล่นในทีมของเราได้ไหม มาคัส แรชฟอร์ดก็ยอดเยี่ยมนะ แต่ผมไม่รู้เหมือนกัน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเผชิญกับแรงกดดันจากรอบข้างให้ดรอปอันโตนีปีกบราซิเลียนออกจากทีม หลังตกเป็นข่าวฉาวทำร้ายร่างกายแฟนเก่า เจ้าหน้าที่ตำรวจเพิ่งยืนยันเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาว่ากำลังสอบสวนหาข้อเท็จจริงกรณีที่กาบิเอเล่คาวาลิน อดีตแฟนสาวของอันโตนีเข้าแจ้งความว่าถูกดาวเตะแมนยูไนเต็ดข่มขู่และทำร้ายร่างกายจนบาดเจ็บ คาวาลินได้เข้าแจ้งความต่อตำรวจในบ้านเกิดบราซิลเมื่อเดือนมิถุนายนและคดีอยู่ระหว่างการสอบสวน และได้แจ้งความต่อตำรวจในเมืองแมนเชสเตอร์ด้วยทำให้สมาพันธ์ฟุตบอลบราซิลต้องหารืออย่างเร่งด่วน ก่อนตัดชื่อปีกจอมหมุนของปีศาจแดงออกจากทีมชาติชุดล่าสุด เทเลกราฟสื่อดังอังกฤษรายงานว่ามีความเป็นไปได้ที่ปีกวัย 23 ปี จะถูกปีศาจแดงตัดออกจากทีมเหมือนที่เคยเกิดขึ้นกับเมสันกรีนวูดซึ่งมีคดีความคล้ายกันกับการใช้ความรุนแรงต่อผู้หญิงมาแล้ว หลายองค์กรที่เกี่ยวกับการละเมิดสิทธิ์รวมถึงสื่อได้ออกมากดดันให้ทีมดังแห่งโอลด์แทฟฟอร์ดตอบสนองและดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่งต่ออันโตนีทว่าจนถึงตอนนี้ยังไม่มี action ใดๆเกิดขึ้น กูรูเผยเทนฮากยังพร้อมให้โอกาสซานโชอยู่กับแมนยูต่อไป เบนจาคอบนักข่าวฟุตบอลชื่อดังออกมาเปิดเผยว่าเอริค เทนฮากกุนซือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกยังคงให้โอกาสเจดอน ซานโชปีกชาวอังกฤษได้พิสูจน์ตัวเอง แม้ก่อนหน้านี้ทั้งสองฝ่ายจะเพิ่งตอบโต้กันผ่านสื่อก็ตาม ในเกมลีกนัดล่าสุดที่แมนยูไนเต็ดบุกไปแพ้อาร์เซนอล 3-1 ซานโชไม่มีชื่อแม้กระทั่งเป็นตัวสำรอง โดยหลังจบเกมเทนฮากให้สัมภาษณ์ว่าดาวเตะวัย 23 ปียังซ้อมได้ไม่พอดี แต่หลังจากนั้นไม่นานแข้งเลือดผู้ดีก็ออกมาโต้กลับทันทีว่าตัวเองตั้งใจทำงานอย่างหนักแล้ว ซึ่งทำให้สถานการณ์ตึงเครียดสุดๆ อย่างไรก็ตามจาคอบระบุว่าบรรยากาศในทีมแมนยูไนเต็ดน่าจะคลี่คลายในเร็วๆนี้ โดยกล่าวว่าเจดอน ซานโชต้องการต่อสู้เพื่อตำแหน่งของเขา แต่คำพูดของเขาที่บอกว่าตัวเองเป็นแพะรับบาปมันสร้างความไม่พอใจให้กับเอริค เทนฮาก ซานโชก็ไม่พอใจพอๆกันที่เทนฮากพูดต่อสาธารณชนว่าเขาไม่ได้อยู่ในทีมแพ้ให้กับอาร์เซนอลเพราะวิธีการฝึกซ้อมแหล่งข่าวระบุว่าเทนฮากผิดหวังกับทัศนคติและการทำงานของซานโชแน่นอนว่าการตอบโต้ของซานโชมันไม่ช่วยให้ทุกอย่างคลี่คลาย แต่ผมมั่นใจว่าแมนยูไนเต็ดจะจัดการกับสถานการณ์เป็นการภายในได้ ซานโชไม่ใช่นักเตะที่เทนฮากต้องการขายในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา ถึงแม้จะได้รับความสนใจจากท็อตแนมฮอตสเปอร์และแอสตันวิลล่าก็ตาม เชลซียังเมินแฉแมนยูกินแห้วขอแลกเจดอนซานโชกับมาร์กูกูเรยาฟาบิโซโรมาโนนักข่าวคนดังระบุแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเสนอแลกตัวเจดอนซานโชกับมาร์กูกูเรยาแต่ถูกสิงห์บลูบอกปัดกระทั่งผีแดงต้องหันไปยืมเซคิโอเรกิลอนมาจากสเปอร์แทน แมนยูไนเต็ดประสบปัญหามีแบ็กซ้าย2รายล้มเจ็บทั้งไทเลอร์มาเลเซียและลุค ชอว์ซึ่งแรกทีเดียวกุนซือเอริค เทน ฮากต้องการยืมกูกูเรยาจากเชลซีโดยเขาเสนอให้ซานโชย้ายสลับขั้วไปลงบูให้กับทีมสแตมฟอร์ดบริดจ์เนื่องจากไม่แฮปปี้กับทัศนคติในการซ้อมของลูกทีมรายนี้มานาน 2-3 สัปดาห์แล้ว อย่างไรก็ดีผีแดงไม่สมหวังเนื่องจากเศรษฐีลอนดอนไม่ต้องการได้พ่อค้าแข้งวัย 23 ปีมาร่วมทีมและพวกเขาหันไปซื้อโคพาเมอร์จากแมนซิตี้จนส่งผลให้ทีมจากโอลด์แทฟฟอร์ดหันไปยืมเรกิลอนแบ็กซ้ายสเปนิชอีกรายจากทีมไก่เดือทอง ต่อกรณีของซานโชซึ่งมีปัญหากับเทนฮากหลังถูกตัดออกจากทีมในเกมพรีเมียร์ลีกนัดออกไปแพ้อาร์เซนอล 3-1 เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาโรมาโนยืนยันว่านายใหญ่ดัชไม่พอใจกองกลางอังกฤษมาพักหนึ่งแล้วเนื่องจากซ้อมแบบหย่อแยะและหลังจากสถานการณ์ดังกล่าวแพร่ไปถึงสาธารณชนนักข่าวอิตาเลียนระบุว่าทั้งสองจะมีการพูดคุยกันในอีกไม่นานนี้เพื่อสะสางปัญหา ด้านเดลิเมลเปิดเผยว่าเชลซีเคยสนใจเซ็นสัญญากับเจดอนซานโชปีกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา ปีศาจแดงเคยมีความคิดที่ปล่อยซานโชออกจากทีมอยู่แล้วและเชื่อว่าข้อเสนอมูลค่า 45 ล้านปอนด์เพียงพอที่จะโน้มน้าวให้พวกเขาขายอดีตแนวรุกโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ สื่อระบุว่าซานโชเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่เชลซีสนใจอยากดึงไปร่วมทัพแต่พวกเขาพับแผนดังกล่าวเนื่องจากกังวลกับทัศนคติของนักเตะ ซานโชยังมีโอกาสย้ายทีมอยู่เนื่องจากมีเพียงไม่กี่ประเทศที่ยังคงเปิดตลาดซื้อขายโดยเฉพาะซาอุดิอาระเบียและตุรกี ขณะที่สกายเยอรมนีเปิดเผยว่าซานโชไม่ได้คิดที่จะยกเลิกสัญญากับแมนเต็ดแต่อย่างใดหลังออกแถลงการโต้เทนฮาก หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ